สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Vrising กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาหาคุณภาพเลือดที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่หาได้นะเพื่อที่จะมาเก็บเอาไว้ในห้องขังนะครับเราจะได้มีเลือดดีๆกินนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะตามหาพวกเมล็ดดอกไม้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้มีดอกไม้ใช้ตลอดนะครับอยู่ที่บ้านเราอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้นครับผมทีนี้สถานที่ที่ผมจะไปนะครับตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไปที่อื่นนะแต่ว่าเอาเป็นใกล้ๆบ้านก่อนแล้วกันนะครับก็คือบ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมาตรงนี้นะครับเป็นเหมือง copper นะครับที่เราจะไปกันเนาะก็ในนี้นะครับก็จะมีแร่ copper นะครับแล้วก็มีเห็ดสปอร์ด้วยนะครับผมมีสปอร์เห็ดอะไรเงี้ยเนาะก็จะไปหาพวกสปอร์เห็ดในนั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้รองลงมาก็จะเป็นพวกสมุดพวกนี้นะครับผมเพราะว่าสมุดพวกนี้นี่คือดีมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังหา research ยังไม่ครบเลยนะก็มาเก็บใบคัมภีร์ใบ paper อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้ทีนี้เราเนี่ยสามารถขี่ม้าได้ด้วยทุกคนระหว่างที่เราใช้ Blood Hunter นะครับก็คือสามารถมองเปอร์เซ็นต์เลือดได้เลยนะ ก็คือขี่ม้าดูได้เลยอะทุกคนโคตรดีนะครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางไปเลยแล้วกันเนาะไปลุยลุยลุยอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับโอ้โหแดดก็ร้อนร้อนโอ้ยข้างหน้า golem golem นี่เดี๋ยวขากลับมาตีกันไหมโอ้ยดีแล้ว33เลยว่ะ33นี่ก็ไม่ใช่ว่าดีขนาดนั้นนะอุ้ยตีม้าฉันอีกตัวนี้เนี่ยนี่นะเรียบร้อยหมีนี่ถ้าเกิดเจอก็แนะนำให้ตีนะเพราะว่าหนังมันได้เยอะมากนะครับตรงนี้รู้สึกว่าเป็นทหารที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์เลือดนี่ค่อนข้างที่จะอ่อนดอยมากๆนะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่าเกียร์ผมเนี่ยมันเยอะแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์เลือดของทหารที่เราเจอตอนแรกๆเนี่ยอาจจะน้อยลงเนาะตามเกียร์ที่เราใส่ประมาณนั้นละมั้งเนาะก็ไม่เป็นไรครับผมเคยเจอเลือดระดับสูงๆอยู่เหมือนกันนะแต่เจอน้อยนะครับก็ลองมาหาดูนะหลักๆก็มาหาของด้วยนะครับนี่พวก copper นะครับแล้วก็สปอร์นะสปอร์นี่ต้องดูข้างในเลยมั้งแถวนี้มีใครเลือดดีๆไหมโอ้โหมีหมาโอ้ยเลือด20 กว่าเปอร์เซ็นต์เห็นแล้วเพลียนี่นะอุ้ยโอ้โหไปโดนมันกิ้งอีกมาพวกแกไม่ต้องใช้ skill ฉันก็ชนะพวกแกนะชึบปั่นไปเลยเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเหมืองก่อนแล้วกันเนาะในนี้เลยครับในเหมืองนี้ก็จะมีแต่แร่ copper นะครับนี่สิ่งที่เราตามหาเห็ดนั่นเองอ้าวของเต็มปะโถเอ้ยโอเคเดี๋ยวตีพวกนี้ก่อนปับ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 อุ้ยดังกริ้งอีกแล้วอุ้ย กริ้งแบบ double เอา triple ไปดิ โอเค วิ่งของเพียบ ไหนมาดูดิเราได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะได้เป็น เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะนะอ๋อไม่ใช่นึกว่ามีอะไรปะโถ ได้เป็นของพวก ของทั่วไปเนาะ อันนี้ผมว่าจะทิ้งนะ พวกโคลนพวกอะไรนะครับ เนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ ของไม่มีประโยชน์เนี่ย ให้เราตัดใจทิ้งไปเลยนะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีเนาะ มาแต่เราตีลงตีเหล็กกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ออกจากฟอร์มนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ดีสุดนะ ในนี้นะ ไอ้พวกหินที่มันเป็น มีพวก gem พวกอะไรอย่างเงี้ย ยังไงทุกคนเจอก็เก็บมาด้วยนะครับ เป็นของดีนะ ของดี ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง พาม เราได้เห็ดนี้มานะ เอาไว้ อันนี้เอาไว้ครับยานะ ทำยาได้นะครับ ดีเหมือนกันนะครับ นี่ของเพียบ เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มมาบ้างนะครับ เมื่อกี้เนาะในเหมืองเนาะ เมื่อกี้นะครับผมได้ไปเจอนะครับ เลือดที่ค่อนข้างจะดีนิดนึงนะ ผมก็เลยเก็บมาด้วยนะครับ นี่ผมให้ดู นี่ 77% เลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมหาของมาเลี้ยงเขานะครับ แหม่โชคดีจริงๆที่ ได้เปอร์เซ็นต์เลือดดีนะครับ แล้วก็ เป็นสาย rogue ด้วยนะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ สายนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเขาด้วยหนูแล้วกันนะครับ เลี้ยงเขาด้วยหนู แล้วก็เดี๋ยวค่อยสกัดเลือดเขาตอนที่ เขาเลือดเต็มแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เก็บของไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เปิดคัมภีร์กันนะครับผม แล้วก็ ผมมีสต็อกคัมภีร์ไปด้วยนะครับจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็ เราก็มาปลูกต้นไม้กันต่ออีกสักนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนวะ นี่ไง คัมภีร์เยอะไหมโคตรเยอะอะ เนี่ย แล้วก็มีคัมภีร์อันนี้อีกนะ นี่มีเศษคัมภีร์อันนี้นะครับ แล้วก็มี paper อันนี้ด้วย มา เดี๋ยวเราไล่เปิดกันก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ ในส่วนของคัมภีร์ อันใหม่นะ ไม่มีเลยนะครับ เราก็ discover ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ เพราะเรามีเศษอยู่นะครับ เพียง โอเค ได้มือมาแล้ว เซตนี้ก็ครบชุดแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะเหลืออะไรวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่าจะเหลือหอกนะครับ ในส่วนของอาวุธ copper นะครับ เหลือหอกแล้วก็ยานี่คือแบบว่าไม่ได้เลยนะ อยากได้ยามากอะ่ะ ตอนนี้เรามียาแค่อย่างเดียวเองนะ ในส่วนของโต๊ะ research โต๊ะเล็กนะครับ มาเรามาโต๊ะใหญ่กันบ้างนะ นี่โหมีเยอะมาก นี่มีชุดด้วย ว้าว โคตรโสดทุกคน อันนี้น่าจะเป็นทางเดินพวกพื้นแน่นอน นี่สีฟ้านะครับ อันนี้เป็นของตกแต่งนะครับเฟอร์นิเจอร์เนาะหรือเปล่า ต้องไปดูกัน น่าจะเป็นเหมือนในคล้ายบ่อน้ำอะไรอย่างงี้ปะ บ่อกินน้ำ เฮ้ย อันนี้เป็นโคมไฟเหรอ ต้องดู นี่ ชุด ขามันเลย อุ้ย อันนี้ เครื่องประดับใหม่นะครับ Ruby Pendant เหรอ Ruby Pendant หูย ของใหม่เพียบเลยอะแล้วก็ เรามีอีก184นะครับ น่าจะได้ประมาณ2อันนะครับ มาลุย นี่อันแรกเป็น อันนี้ก็ Slim Blood Case นะครับ รู้สึกว่า เป็นที่ใส่เลือดอะไรอย่างงี้เหรอ เล็กๆ <laughs> ประมาณนั้นปะ แล้วก็ต่อมาครับผม ชืบ เฮ้ย ได้อะไรอะ Iron Reaper หู เฮ้ย อาวุธว่ะทุกคน ว้าว โคตรโหดอะได้อาวุธมาทุกคน มาดูกันดีกว่า ไหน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  ขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ เดี๋ยวนะโหผมต้องทำไงวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องไปอันนี้ก่อน อันนี้ดูของนะครับ นี่ โหต้องใช้ไอ้สามเหลี่ยมอันนี้นะครับ โอเค เลกูล่านะครับ มิสโตนนะครับผม แล้วก็ Greater Blood อันนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ไม้ไอ้ไม้หุ้มเหล็กด้วยอ่ะ ไอ้ไม้ติดเหล็กอ่ะ โอเค อย่างแรกเลยเรามีโหเนี่ย สามเหลี่ยม มีอยู่สาม เอ้ย มีอยู่ห้า สามบ้านเลยล่ะ โอเค แล้วก็ อันนั้น3โอเค Greater Blood 3แล้วก็ไม้3นะครับ Greater Blood อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง มีอยู่เยอะเลย เก็บมา ขอบคุณครับ ต่อไปก็ โชนี่เลยครับผม อันนี้ต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย โอเค ต้องใช้เหล็กนะครับ ต้องใช้เหล็กด้วย เหมือนเรามีอีกปะนี่ไงเรามีพอดีเลย อันนี้รู้สึกว่าไม่ได้คราฟนะครับ เหมือนจะไปได้จาก monster มามั้ง เราเอาเลยครับผม ของดี ของดีต้องเอาเลย นี่ ลองใส่ดูนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่52ใช่ปะ พอใส่ปุ๊บ เป็น55เลยทุกคน โอ้โห ตีพวกไอ้พวก undead นี่โคตรมันอะอย่างเงี้ย <laughs> หัวทีแบบโคตรมัน นี่กงจักรมหาปลัยไง แล้วก็ ที่เหลือแต่เราไปย่อยหมดเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นของที่ discover หมดแล้วนะ แล้วก็ รู้สึกเมื่อกี้มีเครื่องประดับด้วยใช่ไหม มีเครื่องประดับแล้วก็ชุดนี่ใช่ปะ อุ้ยเราจะได้อัปเกรดชุดด้วยนะเนี่ย ชุดน่าจะสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ไปที่ชุดก็ต้องมาตรงนี้นะครับ ชุดเราใช้ โอเค เหล็ก 12 นะครับผม เหล็ก 12 แล้วก็ไปที่จิวเวลรี่ตรงนี้ โอ้เกียร์ 18 เลยว่ะ โอ้โห โอ้โห ของ โอ้โห ไอ้ regular ruby เนี่ย อันเนี้ยมันไม่ค่อยหายากมากเท่าไหร่นะ แต่ไอ้หินสีทองเนี่ย คือของที่จะ craft มันเนี่ย มันเยอะนะครับ แล้วก็หาค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ โอ้โห ยังไงก็ต้องหาเนาะ จริง <laughs> โอเค อันนี้ต้องใช้ 8 เลยนะครับผม ส่วน regular ruby นี่เราน่าจะมีอยู่นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำชุดก่อนแล้วกันเนาะ มา ทำชุดก่อน ทำชุดก่อน อยากได้ชุดมาก ชุด เราต้องใช้เหล็กด้วยนะครับ เหล็ก 12 วะ ลืมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ความจำสั้นเหลือเกิน เฮ้ย เหล็กไปไหนหมด โอ้โห เหล็กจะหมดแล้ว บ้าจริงๆเชียว เดี๋ยวนะ ผมต้องแยกก่อน ชึบ อย่างนี้ ปึ๊บ มันต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ย ผมลืมว่ะ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมจริง ลืมจริง I'm so sorry เลย ต้องเป็นอันนี้ ใช่ปะ นี่ไง 12 อ๋อ 12 ชิ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของชุดเราหน่อยเนาะ มา เท่ขึ้นไหม ชุดเดิม <laughs> แต่เพิ่มเติมคือเลเวลขึ้นไปอีกนะครับ ตอนแรก 55 ตอนนี้ 56 นะครับผม ก็เยี่ยมไปเลยนะ ตอนนี้เราก็คงจะต้องใช้เคียวไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะเคียวแรงสุดเลยตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 18.5 นะครับ โจมตีกายภาพเนาะ แล้วก็บวก 25% โจมตีกายภาพให้กับ undead นะครับ บวกไปอีก 25% นะ ในความแรงนะ ก็อันนี้ 14 อันนี้ 18 ก็ใช้นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ หัวทีนี่หัวทิ่มนะครับผม โอเค แล้วก็ส่วนสร้อยนี่เดี๋ยวเราจะต้องไปทำกันอีกนะ ที่เหลือก็มีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ โอเค ผมรู้แล้วทุกคนว่าผมจะต้องทำอะไรกันต่อนะครับ ปลูกต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้ก่อน นี่ได้มาโห ภูมิใจมากนะครับผม โอ้โห แล้วแดดโคตรร้อน เป็นไง แวมไพร์สู้ชีวิตปะล่ะ เนี่ย สู้ชีวิตกว่านี้มีอีกไหม ปลูกให้มันตรงๆนะครับ นี่ ปลูกไปเลย เราก็อันนี้ ผมปลูกไปมั่วๆก่อนแล้วกันเนาะ ปลูกแบบคละๆไปก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยนะผม ไอ้พวกนี้คือว่าเวลามันโตเนี่ย แล้วเราเก็บเกี่ยวเนี่ย คือว่าต้นของเขาเนี่ยมันจะไม่หายนะครับ คือเราสามารถเก็บได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องรอเวลาโตนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าจะปลูกเนี่ยก็คือให้เก็บสะสมเมล็ดมาเยอะๆ แล้วก็ปลูกเอาไว้เนาะ เพราะว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวทีนึงเนี่ย มันจะมีเวลาให้เขาเนี่ยเติบโตด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไปเนี่ยผมรู้แล้วล่ะว่าผมต้องไปทำอะไรนะครับ นั่นก็คือไปเก็บชิ้นส่วนคัมภีร์ดีกว่าทุกคน เป็นไง เก็บชิ้นส่วนคัมภีร์นะ น่าจะสนุก <laughs> สนุกเหรอ นี่คือสนุกใช่ไหม โอเค เก็บชิ้นส่วนคัมภีร์นะครับ ผมจะเก็บเป็นพวก scroll ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าพวก scroll เนี่ยคือเราต้องใช้เลยนะ คือเราต้องใช้แบบณปัจจุบันเพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเกรดชุดหรืออาวุธนะครับผม เพื่อที่จะไปสู้กับพวกบอสต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคน มาอัปเกรดกันไปแล้วก็คงจะต้องไปตีไอ้นี่ด้วยอะ่ะ ไปตีอะไรนะ ผมนึกก่อน ไปตีบอสธนูด้วยนะครับ น่าจะคลิปนี้ต้องไปตีบอสธนูด้วย ไอ้บอสธนูเนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกับเจ้านี่เลยทุกคน นี่มันจะอยู่ในเหมืองเหล็กนะครับ บอสธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวไหมนะ ก็ยังก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะว่าจะไปดีไหมนะ แต่ผมคงต้องไปแหละไอ้ไปเนี่ยมันคงต้องไป เพราะว่าผมต้องไปเก็บแร่เหล็กนะครับ เพราะว่าตอนนี้แร่เหล็กมันหมดแล้วนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอวางแผนนิดนึง จะเก็บ scroll ก่อนหรือจะไปตีแร่เหล็กก่อน ขอเป็น ไปตีแร่เหล็กก่อนแล้วกันนะครับ ไปตีแร่เหล็กเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะวนไปเก็บ scroll ด้วยนะครับ แล้วก็สมุดคัมภีร์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมไป mark ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ mark เจ้าธนูตัวนี้นะครับ ธนูตัวเนี้ยโมเดลมันอะเท่มากเลยนะ มันเป็นธนูมีแสงเลยนะ โคตรเฟี้ยวอะโอเค ผม tag ไปแล้ว ตัวนี้อยู่ที่เลเวล 52 นะครับ ตอนนี้เลเวลเราอยู่ที่ 56 ถ้าเกิดว่าถืออาวุธเป็นเคียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นดาบก็ 53 นะครับ ก็พอๆกันเลยนะทุกคน แต่ว่าความโหดเนี่ยน่าจะเขาน่าจะโหดกว่าเรา แต่เราต้องเล่นระยะไกลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่เราเจอบอสเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้างั้นก็ตัดไปเลยครับผมเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ในส่วนของเหมืองนะ ตอนนี้ก็อยู่ในเหมืองเหล็กนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีการสู้ระหว่างคนกับ undead อยู่นะครับ โอ้โอ้โอ้สั่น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 ในนี้ก็จะแผ่นดินไหวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในภูเขานะครับ ภูเขาเหมืองเนี้ยมันอยู่ในภูเขานะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีพวกลาวาปะทุมาด้วยนะครับ เป็นไฟสีเขียวๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องหาก่อนนะ ตัวนี้เขาจะหาไม่ยากนะครับ เขาจะเดินวนอยู่ในนี้แหละครับ โอเค เราก็ตบพวกนี้ไปก่อนนะ ต้องเปลี่ยนเมนละ มาใช้เมนเคียว <laughs> เคียวก็จะเป็นการตีวงกว้างนะครับ แต่ว่าก็จะตีช้านิดนึงเนาะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง คือแบบเจอ undead นี่คือแบบว่าเคียวยิ้มเลยอะ damage มันเพิ่มขึ้น 25% ไง โหดมากนะครับ ทุกคนสังเกตดูนะว่าแร่เงินเอ้ยแร่ไม่ใช่แร่เงินแร่ไอ้นี่ แร่เหล็กเยอะมากเลยนะครับผมแต่เราค่อยมาเก็บกันเนาะ โอเคตอนนี้แผ่นดินไหวอีกแล้วโอ้ย เก่งจริงๆแผ่นดินไหว โอเคมา โอเค โหเคียวเราโหดมากอะ รู้สึกว่าจะอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ข้างหน้า อยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยนั่นไง เนี่ยทุกคนเห็นปะเห็นเป็นแสงปะ นี่แหละคือไอ้พวกนั้นอะ บอส โอเคเราแปลงร่างก่อน เดินเนียนไงเดินเนียน มันจะดูก่อนนะครับว่ามันมีตัวโหดๆไหมนะ โอเคไม่น่ามีงั้นเปิดเลยแล้วกันเนาะ
The light has chosen me.
มา อุ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ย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  เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ ปึ๊บ หวดหวดหวด โอเคเรากลางโกเลมมา ไม่โดนเลย ผมไม่ถนัดว่ะผมต้องเปลี่ยนเป็นดาบนะครับ ดาบถนัดกว่า ต้องตีนี่ออกก่อนว่ะ ตัวนี้รำคาญมาก โอเคกินเรียบร้อยปั่นเลย โห แดชหลบ เก่งมาก แดชหลบงั้นหรือ
Guide my arrows!
โอ้โหอุ้ยโดน แล้วตันด้วย เดี๋ยวผมค่อยๆเล่นฮะ อ๋อยิงน้ำมันติดตันนี่เองโอเค กินหญ้าโอเค ดอกนี้ตันโอเค อุ๊ย โอ้ยฉันเกลียดจริงๆเลยเรียกลูกน้องมาเนี่ย
Guide my arrows!
อือหือ อุ้ยเกือบอุ้ยโดนมันอ่ะ โหทำไมพวกนี้มันถึกจังวะ หมา ยิงตันไป หืม หมดสิทธิ์เลยเมื่อกี้ โอ้โห ครึ่งหลอดทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นใหม่นะครับ ขออีกทีขออีกที ตอนนี้จะตั้งใจเล่นเลย รู้สึกว่ามันหลบเก่งมากนะ มันแดชหลบเก่งมากนะครับ ตัวนี้ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงจุดที่ผมตายโดย ลูกน้องกิกกี้นะครับ <laughs> เก็บของมาเรียบร้อยทุกคน นี่ได้แท่ง หินสีทองนี่นะครับผม เจ้านี่ได้จากไหนนะครับ ได้จากไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ครับ ไอ้ Commander Undead เมื่อกี้ ไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือเวลาเขาตายเนี่ยเขาจะ drop ของพวกนี้มาด้วยนะ ก็ได้มานะครับผม ประมาณนี้นะ คือที่จริงอ่ะไอ้พวกเนี้ยถามว่าเราสู้ได้ไหมเราสู้ได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ทีนี้เวลามันสู้กันเนี่ย เราก็สายหลอยไง เราหลอยไปเลยนะครับผม มา เรียบร้อย มันก็เลยง่ายนิดนึงนะ <laughs> ก็ดีแล้วนะที่ได้มา โอเคมา ขอดู skill หน่อยนะครับ นี่แล้ว skill นี้มานะ ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่านะ เราจะปล่อยลูกบอลนะครับ ลูกบอล อะไรพวกนี้ เราก็ที่เหลือก็ไม่ได้อะไรแล้วครับ ได้ประมาณนี้นะครับผม เรารู้สึกว่าน่าจะปลดล็อกได้ด้วยนะครับ เส้นได้เนาะ ด้ายแดง แร่เยอะมากทุกคน จริง แร่เยอะจริงนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูแล้วกันเนาะว่าผลประกอบการของผมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยแร่เหล็กที่หามาได้ทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่ผมทุบแร่เหล็กหมดแล้วนะครับผม โอเค ถ้างั้นก็ตัดไปเลยครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ฟาร์ม แร่เหล็กนะครับ มาได้เท่าที่จะฟาร์มได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 2,800 ก้อนนะครับ ทั้งหมดเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตัดไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ต้นไม้เราก็ ออกดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหมือนกันเนาะ แต่ยังไม่เก็บนะครับ ปล่อยไว้ก่อนเนาะ มันสวยดีนะครับ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่าผลประกอบการทั้งหมดนะครับ ในการไปฟาร์มครั้งนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ ได้นี่เลยทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก แร่เหล็กนะครับ เยอะมากๆนะครับ อยู่ประมาณ 2,800 ชิ้นนะ ก็น่าจะใช้ได้อีกยาวๆนะครับ แล้วก็เป็นพวกเจมต่างๆนะครับ นี่เนาะ แล้วก็มีกระดูกนะ ผงกระดูกนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ อันเนี้ยอยากได้เยอะ <laughs> อยากได้เยอะๆ แต่ก็ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้เห็ดมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้สกอร์ ได้กระดูกมา 500 อันนะครับ แล้วก็มี redstone ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน มาทีนี้เราก็ทำการเผาเลยทุกคน จัดเต็มใส่ให้หมด นี่ใส่ทุกอย่างที่มี <laughs> จัดเต็ม max เลยครับ เพราะว่าเหล็กเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเตาว่างเมื่อไหร่นะ อันนี้คือ trick เลยนะ แบบว่าแนะนำก็คือถ้าเกิดเตาว่างเมื่อไหร่เนี่ยให้ใส่ของไปเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีอะไรอยู่นะ ให้คุณใส่ไปเลยนะครับ ที่มันสามารถหลอมได้เผาได้อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของแร่นะ ก็คือจัดการไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเมื่อไหร่เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมาค่อยหลอมที่หลังอะไรเงี้ยทุกคน คือเราได้มาเสร็จเราหลอมได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเวลานะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนของพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อเนาะ นี่ใส่ในกล่องเจมไปเลยนะครับ ของพวกนี้ เก็บไปหมด จุ๊บ นี่ เรียบร้อย อันนี้นี่ต้องการมากนะ <laughs> พอๆกับไอ้นี่เลย ผงกระดูกนะ ผงกระดูกนี่ได้มา9อัน ก็น่าจะได้เจ้านี่3ชิ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ากระจกพอหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มี4นะ อันนี้มี4แล้วก็อีกเตาหนึ่งมีอยู่56ชิ้น น่าจะพอสำหรับการใช้ในตอนนี้นะ น่าจะพอ67ชิ้นนะครับผม โอเค แล้วก็เอากระดูกไปบดนะครับ ไปบดมันก็จะได้เป็นผงกระดูกอีกนะครับผม มาเอาไปบดเลย ตรงนี้มี9อันด้วยนะเนี่ย อาจจะทำได้นะ อาจจะทำได้เลยนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เสียดายมาก <laughs> เรามีผงกระดูกเหลือนะ แต่ว่าผมอยากจะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะทำหนูนะครับ เหลือ500อันเอง แต่ก็ตอนนี้นะครับ ช่วงวิกฤตแล้ว เราต้องใช้เลยนะครับ นี่ ใช้ไปเลย อย่างนี้นะครับผม โอเค น่าจะวันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันทุกคนเนาะ ก็วันนี้นะครับทำอะไรกันบ้างนะ ก็ไปล่าบอสใช่ไหมทุกคน ไปล่าบอส แล้วก็เปิดคัมภีร์ที่โต๊ะ research นะครับ เปิดคัมภีร์ที่โต๊ะ research เนาะว่ามีอะไรบ้างเนาะ เราก็ได้มาเยอะเลยนะ ได้อัปเกรดชุดนะครับ อัปเดตในส่วนของเสื้อนะครับ อาวุธนะครับ แล้วก็ได้สร้อยคอมาด้วยนะครับผม ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มี เฮ้ย ของตกแต่งด้วยนี่หว่า ไหนดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย ตรงนี้เป็นชั้นหนังสือนะครับ นี่เป็นชั้นหนังสือ สวยงามนะครับ ใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้ไม้กับใช้ copper นะครับ ในการทำเนาะ นี่สวยงามมากๆ <coughs> เสียงแหบ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหีบของเรานะครับ ยังไม่ใช้แล้วกันเนาะ หีบ มีอะไรอีกไหม ตรงนี้ อันนี้คือเป็น quest ต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ถึงเนาะ เพราะว่าของที่ต้องการเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากนะครับ เพราะ ก็มีแท่งทองด้วยนะครับ แล้วก็มี Spectral Dust ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือยังหาไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ต้องทำตัวให้เทพก่อนนะ เราถึงจะไปได้นะครับ เรามาดูส่วนใน Lighting กันนะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม ตรงนี้นี่ไง โอ้โห เป็น เชิงเทียนอันใหม่ใช่ไหม นี่สวยงามนะครับ อู้นี่อันเริ่มเลยอะ เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยเอาไว้สะสมให้มันเยอะๆก่อนนะครับ แล้วเราเข้ามาตกแต่งกันอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีทางใหม่ปะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันมีเส้นทางใหม่ด้วยใช่ไหมทุกคน เหมือนเห็นว่ามีนะ อ๋อนี่ไง เจอแล้ว โอ้เป็นคอลเลกชันจริงๆว่ะ มาครบเลยนะครับ อ๋อ เป็นพวกทางไหมพรมอะไรงี้นะ สวยดีอ่ะ ใช้อะไรอ่ะ อ๋อ ใช้ม้วนไอ้นี่ เฮ้ย สวยว่ะ แต่ยังไงเดี๋ยวมาตกแต่งกันดีกว่านะทุกคนนะ เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ มีของตกแต่งเพียบเลยนะครับ ผมว่าคลิปหน้าเนี่ยคงจะต้องหานี่แล้วล่ะ อย่างจริงจังนะครับ หาพวกชิ้นส่วน paper นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน scroll ด้วยนะ เนี่ย เพราะว่าถามว่าทำไมต้องใช้ชิ้นส่วน paper ด้วย ทำไมไม่เอาชิ้นส่วน scroll ไปเลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันยังมี ยานะครับต่างๆนะที่เราจะต้องค้นหาอีกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ paper ด้วยนะครับผม ส่วน scroll อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องหาในส่วนของกางเกงนะครับ แล้วก็อาวุธต่างๆนะ เพื่อที่จะอัปเกรด ตัวเราเนี่ยให้เทพขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ บอสที่เราไปปราบมาตัวล่าสุดนะครับ ก็คือตัวนี้โหดมากเลยทุกคน คือแบบธนูมันมีแสงอะโคตรเท่เลยอยากได้มากเลย ก็ปลดล็อกในการทำมนได้นะครับผม ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ skill ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ลองดูกดตัวที่ เพียง อ๋อ สามารถปล่อย skill แบบรัวๆได้นะ มี stack อยู่ที่ 3 ลูกนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ยิงพัวแบบนี้ครับผม ก็ดีเหมือนกันนะ ยิงซัดเข้าไป 1 ลูกจะ cooldown 5 วินะครับ แสดงว่าเก็บ stack ได้ 3 stack ก็พร้อมใช้งาน 3 ลูกก็คือ 15 วินั่นเองนะครับ ก็ต้องลองไปใช้ดูก่อนว่าดีไหมนะครับผม อ่ะโอเคทุกคนมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ